สวัสดีครับวันนี้ครับนะมาดู ในบ่อวงที่เป็นยางรถยนต์นะฮะซึ่งผมได้ปลูกผักสวนครัวไว้นะครับ ก็มีหอมแบ่งนะฮะ หอมแบ่งต้นมะมะมะนาวพริกนะฮะสามสี่อย่างในบริเวณนี้นะฮะ สะระแหน่นี่ก็จะน่าจะวายแล้วแหละครับพี่น้องนะครับซึ่งผมได้ปลูกไว้แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำเลยนะครับดินตรงนี้ก็ได้ใส่รองพื้นเป็นใบไม้แห้งนะฮะด้านล่างนะครับเป็นใบไม้แห้งด้านล่างนะครับก็ใส่ไว้ แต่คงจะ ปลูกไปก็ยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะปีแรก ก็ ใบเหลืองแล้วก็ร่วงหล่น ต้นหอมก็เช่นกันนะฮะไม่แตกไม่แตกกอนะครับพี่น้องไม่แตกกอ ไม่แตกกอแล้วก็ สภาพ เหี่ยวเหลืองนะฮะ นึกว่าจะตายหมดแล้วนะครับพี่น้องเช่นเดียวกับพริกเหมือนกันนะครับช่วงแรกๆทีนี้ผมก็เลยนะฮะ ก็เลยได้มาเอา มูลสัตว์นะฮะน้ำผมมูลสัตว์ที่เป็นผมผมทำเป็นน้ำ ใช้การเอา ขี้วัวขี้ควายนะฮะเอามา เจือจางโดยการ ผสมน้ำไว้นะฮะแล้วก็กรองเอาแต่น้ำไว้นะฮะ ได้เอามาลด นะฮะดูนะฮะ มาลดบริเวณนี้นะฮะซึ่งเป็น ดูนะฮะพริกเมื่อก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้ต้นเล็กๆนะฮะไม่มีการแตกใบอ่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นเป็นน้ำลักษณะยังไงนะครับพี่น้องเนี่ยฮะดู นะฮะ ดูใบมะนาวแต่แต่ก่อนแค่แก่นนะไม่มีไม่มีการแตกยอดยอดเลยนะตอนนี้เริ่มออกใบอ่อนแตกยอดแล้วนะครับพี่น้องเช่นเดียวกับต้นหอมก็เหมือนกันเริ่มแตกกอแล้วนะครับซึ่งโดน น้ำนะเป็นปุ๋ยนะแบบน้ำนะฮะใช้ทำจากมูลวัวมูลสัตว์นะฮะพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับพี่น้องครับนะ ซึ่งนะฮะ น้ำจากมูลวัวตรงนี้ผมก็วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับพี่น้องก็คือ เราก็ไปหามูลสัตว์มานะฮะมูลสัตว์มาแล้วก็ ใช้อัตราส่วนเท่าๆกันนะฮะ นะใช้อัตราส่วนเท่ากันนะ ตามสูตรของผมเลยนะฮะผมผมไม่มีสูตรตายตัวผมใช้ตามสูตรของผมเลย มูลสัตว์เท่า หนึ่งเท่าหนึ่งส่วนนะฮะแล้วก็ผสมกับน้ำเนี่ยจะกระป๋องนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรได้นะฮะก็ผสมลงไปเลยนะฮะแช่ไว้นะฮะ แช่ไว้แล้วก็ ผมทิ้งไว้ประมาณนะฮะน่าประมาณสองอาทิตย์นะฮะผมสองอาทิตย์นี่นะฮะ ประมาณสองอาทิตย์นะฮะ ผมก็เลยมาเทกรองเอาแต่เหลือแต่น้ำไว้นะเอาไปใช้ในการรดพืชเรานะฮะ ส่วนเศษนะฮะที่ยังเหลือไม่ไม่ไม่ละลายของมูลวัวมูลสัตว์นะฮะเราก็เอาไปกลบโคนต้นไม้ได้นะครับพี่น้องนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาถึงได้เวลามาลดแล้ว นี่ส่งผลจากการได้เห็นเอาไปลดแล้วนะฮะมีการแตกกอนะฮะของ แตกกอของ หอมแบ่งนะฮะแล้วก็มีการแตกใบอ่อนกำลังออกติดลูกติดผลของพริกด้วยนะฮะพี่น้องนะฮะดู ดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยเริ่มจะออกนะเริ่มจะติดดอกตาดอกแล้วนะครับพี่น้องนะ นี่นะฮะ เนี่ยโฟกัสไหมครับเนี่ยเนี่ยครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะมาแล้วนะฮะ ผลจากการรดน้ำหมักมูลมูลมูลวัวนะฮะมูลสัตว์ไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาทำการลดกันนะครับ สำหรับอัตราส่วนในการใช้นะฮะในการลด พืชผักผลไม้เรานะฮะผมก็จะใช้ประมาณนี้นะฮะใช้แก้วนะฮะ ประมาณนี้นะฮะผมจะไม่บอกว่าเป็นลิตรเป็นอะไรเท่าไหร่นะฮะผมเนี่ยแก้วประมาณนี้ของเรานะเพราะอัตราส่วนในการใช้เพราะว่าน้ำหมักพวกนี้นะฮะมันจะไม่ค่อยเป็นอันตรายกับพืชผักเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าเรามีการเจือจางแล้วก็ใส่กับน้ำนะฮะ ใส่กับน้ำในบัวประมาณนี้นะฮะเต็มบัว บัวลูกนี้ไซส์ใหญ่นะฮะ นะครับผมก็เทลงไปเลยนะครับพี่น้อง ผสมลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ คนนะให้เข้ากันใช้มือเลยผมใช้มือเลยนะครับ นะฮะ เพราะพวกนี้มันเป็นอินทรีย์แล้วไม่มีสารเคมีอยู่แล้วนะฮะเราใช้เลยนะครับพี่น้อง แล้วก็ทำการราดรดลงไปเลยนะครับนี่ รดพืชผักของเรานะฮะ ดูนะระยะเวลา นะสองอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งจะลดไปนะฮะจากต้นไม้ที่เหี่ยวเฉานะฮะใบเหลือง แล้วก็ต้นหอมนี่ไม่มีการแตกกอเลยนะครับ นะครับผมก็ได้ลดราดรดลงไปนะฮะดูดูพริกก็เห็นนะฮะ นี่ดูสภาพพริกนะ งามมากนะครับกำลังแตกกำลังติด ลูกติดดอกนะฮะ เดี๋ยวที่เหลือนะฮะเหลือนิดหน่อยนะฮะในบัวเนี่ย ผมก็จะใช้การลดในกอ กอของอ้อยนะฮะอ้อยที่ผมเพาะไว้นะลดอ้อยด้วยนะครับพี่น้องที่ส่วนที่เหลือนิดนึงนะฮะผมก็ได้ลด นะครับ สำหรับเช้านี้นะครับเก็บได้ก็ได้เก็บความรู้ฮะเพื่อเป็นแบ่งปันความรู้กับพี่กับน้องเรานะฮะ นะฮะ นะก็แบ่งปันความรู้กันไปนะครับเล็กๆน้อยๆจากสวนน้อยดาบวัดนะครับพี่น้องจากเช้านี้ก็ขอจงมีความสุขและสวัสดีครับ
อย่าลืมอะไรอ่ะหืมอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพ่อหนูด้วยนะคะ